สวัสดีค่ะ อันนี้แม่นางเด้อจ้ะ บัดนี้เพิ่นปวดขาเด้ค่ะนี่ ปวดขา ปวดจั่งใดแม่นางบัดนี้
นี่สิขัด ยามเวลาย่างไปสิขัดคอสองข้างเลย
ขัดคอ จ้ะ ขัดคอเลยแม่นบ่
แม่น ขัดคอสองข้าง แต่ว่าตึงเหง้าขาไว้เฮาย่าง
ตึงพี่
จ้ะ
ขัดนี่ ตึงใส่นี่เนาะ
จ้ะ
อันนี่ล่ะจ้ะ เดี๋ยวสิคลำเบิ่งก่อนเด้อค่ะ ว่าเพิ่นเป็นอยู่ไส โอ้ เพิ่นหม่องนี้เพิ่นพลิกเนาะจ้ะนี่ พลิกนี่มันสิหนักขาแล้วตึงใส่นี่
จ้ะ
เนี่ย
สิขัดเหง้าขา
แม่น โรคตัวนี้มันสิขัดเหง้าขาเด้อค่ะนี่ <coughs> นี่เด้อจ้ะ โรคเพิ่นนี่ตัวนี้ ช่วงนี้เนาะค่ะเนาะ เพิ่นสิยกขายาก ยกสูง มันอยากหนัก มันย่างบ่ค่อยออกแล้วมันตึงใส่กับตัวนี้จ้ะนี่
สิเป็นหนักขา
มันสิเป็นหนักขาใส่หน้าขาได้อจ้ะ เส้นตัวนี้พลิกเด้อค่ะนี่ นี่ เส้นตัวนี้แม่นางเพิ่นปวด ปวดคอใส่หน้าขา หาตะแคงทางพุ้นจ้ะ เบิ่งให้อีก แข้งมาทางนี้ขนาดนี้ปะ เป็นตัวเดียวนี่เลยจ้ะ อ่ะ นอนลงเลยจ้ะ เดี๋ยวจะออกให้ นี่เด้อค่ะ อันนี้มันแข็งเนาะจ้ะ มือเอาออกบ่ได้นี่ ไม้นี่ใช้มาหลายปีแล้วเนาะจ้ะ มันบ่มีผลข้างเคียงเนาะ ไม้นี่สิกิ้มออกเลยจ้ะ กระดูกทับเส้นตัวนี้มันแข็ง สิมือเอาออกบ่ได้จ้ะ ตัวนี้แข็ง ตัวนี้ความแข็งของเขาก็สิค่อยแหย่เข้าไปเนาะค่ะ นี่แหย่เข้าไปในนี่ เส้นที่มันบิดน่ะมันก็จะยืด เส้นที่มันจมลงไปมันก็สิลอยขึ้นมาจ้ะ ที่ทับกระดูกทับเส้นนี่มันสิลอยขึ้นมานำไม้จ้ะนี่ เส้นกระดูกทับเส้นนี่มันสิลอยขึ้นนำไม้จ้ะ เส้นตัวนี้อันโดนไปขาเป๋เด้อจ้ะ ขาฟัดเด้อนี่ คันบ่ออกหนักขายกบ่ขึ้น เป็นขาฟัดเด้อจ้ะ ขาสิฟัดโดนไปเด้นี่ คันบ่ได้แก้ไขจ้ะนี่ เส้นตัวน้อยๆนี่มีพิษเป็นร้อยพุ้นเด้อค่ะนี่ ตัวนี้เนี่ย กระดูกทับเส้นจ้ะนี่ ปวดนำขา นำเหง้าขา แต่ว่าเขาอยู่นี่เด้อจ้ะ มันเป็นเส้นประสาททับกัน หมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทนี่ล่ะจ้ะนี่ ผู้เดียวเป็นหลายโรคเนาะจ้ะนี่ โรคแขนก็เป็น โรคขาก็เป็นจ้ะ ก็จะเฮ็ดเป็นตามโรคเด้อจ้ะ เฮ็ดให้เบิ่งเป็นตามโรคๆ ไป เป็นกระดูกทับเส้นอย่างรุนแรงเลยจ้ะตัวนี้ ปล่อยทิ้งไว้ขาเป๋เลย ขาฟัด ขาสิฟัดเอง มันเป็นเส้นประสาท เส้นตัวนี้สามารถดึงกระดูกให้เฮาเคลื่อนได้ มื้อข้างหน้านี่ เป็นสะโพกเคลื่อนอิหยังได้พุ้นล่ะนี่ เป็นหม่องนี้ก็สิหลุดออกจ้ะนี่ หม่องนี้ก็สิหลุด เพราะมันงัดกันจ้ะนี่ เพราะว่าพวกขาเป๋นี่มาเฮ็ด มันสิเซาแหมจ้ะ เซาลาก เซาฟัด คันเส้นตัวนี้จ้ะ เพราะว่าเฮ็ดหลายปีเนาะ สิมีหลายคนหลายเคส กดก็กดลงไปส่ำที่คนไข้เนี่ยทนได้จ้ะ บ่มีผลข้างเคียงเด้อจ้ะ เฮ็ดแล้วก็เซาเลยเด้ บ่ได้มีเลือดมีหยังเด้จ้ะนี่ เฮ็ดแล้วก็บ่มีผลข้างเคียง ก็สิค่อยเบาหายไปจ้ะนี่ เส้นตัวเดียวไปเบิดขาจ้ะ สิปวดมาแต่เหง้าขาเด้อจ้ะ ฮอดฝ่าเท้านี่ปวดขึ้นมาเหง้าขา หนักขานี่ คือสิเป็นรอยจ้ะ เส้นตัวนี้ก็ได้นี่ อันนี้เฮ็ดมาหลายปีแล้วเด้อจ้า นี่บ่แม่นว่าคิดอยากมาเฮ็ดก็มาเฮ็ดเด้อค่ะ นี่เฮ็ดศึกษามาโดนหลายปีแล้วจั่งเฮ็ดเด้อค่ะนี่ จั่งกล้าเฮ็ด เพราะว่าจั่งรู้จักว่าเฮ็ดจั่งใด เด็กน้อยอย่าเฮ็ดนำเด้อค่ะ อันตรายเด้อ อันนี้มันเป็นสิ่งของคนปวดคนป่วย กระดูกทับเส้นจิ้มแล้วก็บ่มีเลือดจ้ะ แต่ว่าจะหายจ้ะนี่ เอา บัดนี้แม่นางยืนยกเบิ่งจ้ะ ยืนขึ้นยกขาเบิ่ง มันสิบ่หนักคือเก่าเด้ ยืนขึ้นเลยจ้ะ ยกเบิ่ง ยกขาเบิ่ง มันสิเบา
จะเบาตัว เบาขาไป
เบาบ่
ยกบ่ขึ้น เบา
นั่น
แล้วสิจะยกบ่ขึ้นได้หนัก ย่างก็บ่ออกห้อย
จ้ะ
นี่ไคแน่แล้ว ดีแล้ว
จ้ะ นี่ล่ะจ้ะ เอานั่งลงจ้ะแม่นาง อันนี้ราคา อันนี้ลูกค้าบ่แม่นเพิ่งมาเฮ็ดเด้อจ้ะ เขาเจ้าตามมานี่หลายปีแล้ว เพิ่นเป็นหยัง เพิ่นเป็นหยังเพิ่นก็สิมาเด้อจ้ะนี่ เพิ่นเป็นหยังเขาเจ้าสิมานี่
แม่น ลาวเฮ็ดดีผู้นี้
ยกขาบ่ขึ้นเขาเจ้าสิมา เพราะว่าเฮาเฮ็ดเวียกหนัก มันพลิก มันกระดูกทับเส้น เพิ่นสิมาเด้อจ้ะนี่ นี่ราคา อันเพิ่นเป็นยกขาบ่ขึ้นก็เฮ็ดปึ๊บมันก็ยกขึ้น แขนก็ยกได้ เอายกแขนขึ้นมันก็น่านั่น
ยกขึ้นได้บักสูง
แม่นจ้ะ เอาคลิปนี้ส่ำนี้เด้อจ้า
สวัสดีค่ะ